เนี่ย
โอ้โห กินโคตรอร่อยอ่ะ
ฝั่งนู้นเป็นโรงผีหมี่เกี๊ยวข้างวัดสระเกศวรวิหาร นะฮะรอบ ถนน ข้ามไปเราจะเป็นถนนวรจักรนะฮะการประปานครหลวงโอ้โหตึกสวยงามมาก เหมือนตอนไปปารีสอะป้อมจะถ่ายตึกแบบนี้แหละ ถ่ายตึกสวยๆ
จากนี้เป็นพวกอะไหล่
ตรอก ราชสีห์
รถเนี่ย
อะไหล่รถหมวกกันน็อกเครื่องไม้เครื่องมือ
ก่อสร้าง
ต่างๆเครื่องมือช่าง
จาก ร้านขายปืน
อ๋อมันมีปืนด้วยเนาะแถวนี้ แถวนี้เขาเรียกอะไรคะพี่แว่น
วรจักร
วรจักรตลาดวรจักร น่ะเป็นแนวแบบอะไหล่รถยนต์ อิเล็กทรอนิกส์เล็กๆน้อยๆเครื่องมือช่างต่างๆ